ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเส้นทางรายได้ระดับ2นะครับ ทำไมต้องบอกว่ารายได้ระดับ2เป็นยังไงเพราะที่นี่นะครับไม่มีบัตรนายหน้าสามารถไต่ขึ้นจากระดับ1มาเป็นระดับ2สามารถสร้างรายได้ จากค่าแนะนำ แล้วก็รับค่าสายงานต่อเพิ่มด้วยนะครับเป็นยังไง มาดูกัน นะครับ เส้นทางรายได้ระดับ2นะครับ ก็1สมัครสมาชิกฟรีนะครับ ระดับ2นี่ซื้อประกันภัยในราคาส่วนลดตลอดชีพนะครับ และก็ซื้อให้คนนามสกุลเดียวกันในครอบครัวเท่านั้น แนะนำเพื่อนญาติใครก็ได้ เราก็รับค่าแนะนำ จากเขา 2% ตลอดชีพครับ รับค่าสายงานกรณีว่า ลูกทีมที่เป็นระดับต่ำกว่านะครับ 4% พูดง่ายๆว่าเราแนะนำระดับ1มานะครับระดับ1แจ้งงานนะครับเราก็รับค่าสายงานแล้วก็แนะนำด้วย 2% แล้วก็ค่าสายงาน 4% นี่คือเป็นรูปแบบของเส้นทางรายได้ระดับสมาชิกระดับ2ซึ่งไม่มีบัตรนายหน้าเลยนะครับสามารถทำธุรกิจออนไลน์ประกันภัยออนไลน์ได้นะครับ นอกจากนั้นยังมียอดสะสมส่วนตัวบวกยอดค่าแนะนำสะสมรวม3เดือนนะครับ3เดือนหรือจะเดือนเดียวก็ได้ครับสะสมรวม3เดือนเนี่ยครบ 300,000 แต่ยังไงต้องมีบัตรนายหน้านะครับมีบัตรนายหน้าแล้วก็ปรับขึ้นเป็นผู้จัดการหน่วยนะครับขึ้นเป็นระดับ3ได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้ค่าตำแหน่งเขาเรียกว่าค่าสายงานกรณีมีลูกทีมที่ระดับต่ำกว่าเนี่ยกินค่าสายงาน 5% เลยนะครับในส่วนนี้นะครับ มาดูโครงสร้างสมาชิกระดับ2นะครับ ระดับ2ผมจะทำไว้ว่า 1. ซื้อประกันภัยได้ส่วนลด 2. รับค่าแนะนำ 2% 3. รับค่าสายงาน 4% 4. ยอดสะสมเพื่อปรับขึ้นระดับ ต่อไปนะครับ ระดับ2นะครับซื้องานประกันภัยให้กับตัวเองซื้อประกันภัยให้กับตัวเอง 10,000 บาทนะครับในค่าคอมแล้ว1,000 กว่าบาทนะครับและมียอดสะสมที่ 10,000 นะครับ แล้วก็ไปแนะนำนะครับระดับ1มานะครับ ระดับ1มาแนะนำแค่3คนนะครับ ก็สมมุติว่ายอดคนละ 10,000 บาทนะครับ เรากินค่าแนะนำนะครับกินค่าแนะนำคนละ 2% นะครับ 2% นี้ก็คือคนละ200เท่ากับ600 บาทเห็นไหมฮะเส้นทางรายได้เส้นที่2เนี่ยนะฮะข้อ2เนี่ยจะขึ้น 2% เป็น600 บาทนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังรับค่าสายงานอีก 4% 4% ของยอด 10,000 บาทนะครับก็คนละ400เท่ากับว่า 1,200 บาทนะครับข้อรายได้ข้อที่3นะครับค่าสายงาน 4% ก็ปรับขึ้นเป็น 1,200 คิดดูว่าข้อที่4เนี่ยมียอดสะสมจากยอดเราที่ซื้อเอง 10,000 บาทนะครับเสร็จแล้วก็มียอดทีมที่เราได้นำมา 30,000 เป็นยอดสะสมอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ นอกจากนั้นลูกทีมเราก็ไปแนะนำหลานทีมมานะครับ หลานทีมมาเนี่ย คนที่ไปแนะนำมาเนี่ยเขาจะได้ค่าแนะนำ 2% ถามว่าเราอยู่ข้างบนเนี่ยระดับ2เนี่ยเราได้ค่าแนะนำไหมไม่ได้ครับ no เลยครับ no เลยนะครับ เราจะได้แต่ค่าสายงานเท่านั้นนะครับ ค่าสายงานใช่ ค่าสายงาน 4% จากยอดหลานทีมนะครับ ตัวนี้เราได้นะครับ วันดีคืนดีนะครับ เราไปแนะนำคนที่มีบัตรนายหน้าที่ระดับสูงกว่าเรานะครับ ก็เขาแจ้งงานเขาซื้องานประกันภัยเขาขายงานประกันภัยตัวเอง 40,000 บาท เรากินค่าแนะนำเลยนะครับ 2% นะครับ ยอดค่าสายงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ วันดีคืนดีอีกคืนหนึ่งนะครับ ก็ระดับ 4 ที่เราไปแนะนำเข้ามาเนี่ยเขาแนะนำลูกทีมมานะครับเขาแนะนำลูกทีมมาเนี่ย ถามว่าเราได้ค่าแนะนำไหมไม่ได้ครับ ถือว่าเขาจะเป็นบ้านของเขาเป็นยวงของเขาต่างหากแล้วจริงๆค่าแนะนำเราจะไม่ได้ นะครับ นี่คือโครงสร้างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเราได้ยอดสะสมจาก ตัวเราแล้วก็ลูกทีมแล้วก็หลานทีมนะครับ รอบนี้เราทำได้อยู่ที่ 60,000 บาท เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะทำยอดขึ้นเป็นระดับ 3 นะครับ ก็ทำยอดเพิ่มอีก 140,000 บาทนะครับภายในรอบถัดไป แล้วก็ต้องมีบัตรนายหน้าด้วยนะครับ ปรับขึ้นเป็นระดับ 3 พอเป็นระดับ 3 ก็รับส่วนลดเพิ่มนะครับ รับค่าสายงาน 5% ในรอบถัดไป